สวัสดีครับทุกคนวันนี้ iAMCAR Channel นะครับอยู่ที่เขาใหญ่นะครับสนามแปด Speed นะครับเรามากับน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD นะครับตัวนี้ BYD SEAL นะครับ สิ่งที่คุณจะได้รู้ได้สัมผัสนะครับเมื่อได้ลองขับ BYD SEAL ห้า อย่างมีอะไรบ้างมาดูกัน เอาละครับเรื่องแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเรื่องของดีไซน์เรียกว่าเดินมาเจอรถเนี่ยครับสะดุดตาเตะตาไปอย่างมากนะครับถึงรถเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรถซีดานสี่ประตูนะครับที่เป็น fastback นะครับแต่ว่าสังเกตดูเนี่ยครับดีไซน์ด้านหลังนะครับจะเห็นว่ากันชนหลังเนี่ยมี diffuser ที่เป็นแบบนะ เป็นแบบดูสปอร์ตสปอร์ตที่ครีบรีดอากาศด้านนี้นะครับส่วนมุมมองด้านหน้าเนี่ยผม ส่วนตัวนะครับผมไกด์แล้วกันว่ามันมีความค่อนข้างคล้ายไปทางฝั่งเยอรมันนิดนึงนะครับก็เรียกว่า นะดูผ่านๆเนี่ยสวยเชียว แล้วก็ในเรื่องของ feeling การขับนะครับภาพรวม ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงณตอนนี้เราขับมาแล้วสองรุ่นก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นรุ่นกลางนะครับจะมีความต่างในเรื่องของ performance อยู่ก็คือตัวพละกำลังนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว feeling การขับผมว่าการตอบสนองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เร้าใจมากครับตามสไตล์ของรถไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของกำลังที่เขาสูงด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าในเรื่องของ ตัวช่วยเหลือการขับขี่นะครับมีมาให้เยอะ เยอะเลยนะครับเพราะนั้นในการขับเนี่ยเราจะเจออาการที่เขาคอย control ตัว center ของรถให้อยู่กลางเลนไม่ให้เราออกทะเลถลายไปนอกเลนไม่ให้เราคล่อมเส้นนะครับมีการดึงมีการหน่วงมีการ เรื่องของพวงมาลัย control ให้เราอยู่ในในร่องในรอยนะครับเพราะนั้นเนี่ยชอบบ้างไม่ชอบบ้างแนะนำว่าลองขับดูครับแล้วลองใช้ระบบความปลอดภัยตรงนี้ดูคุณอาจจะไม่ชอบก็ปิดมันชอบก็เปิดไว้เพื่อให้ คุณมีความปลอดภัยมากขึ้นในเรื่องของการขับขี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ option ที่เขามาให้เนี่ยก็คือตามราคาตัวรถนะครับซึ่งถ้าคุณไปปิดมันเนี่ยคุณอาจจะเสียโอกาสไปก็น่าจะรวมๆแล้วก็น่าจะ น่าจะห้าหกหลักครับในการในเรื่องของ option ตัวนี้ที่เขา ทำวิจัยและพัฒนามาให้เพื่อให้คุณปลอดภัยในการขับขี่ อย่างที่สามนะครับที่คุณต้องรู้ก็คือ BYD SEAL นะครับเขามีด้วยกันสามรุ่นย่อยนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมากับยางสองสองห้า ห้าสิบขนาดสิบแปดนิ้วส่วนขยับขึ้นมาเป็นรุ่นกลางเนี่ยจะมากับสองสามห้า สี่สิบห้า ล้อสิบเก้านิ้วนะครับ รวมถึงรุ่นท็อปด้วยเหมือนกันเพราะนั้น feeling ความต่างที่เกิดขึ้นนะครับโดยส่วนตัวเลยล้อสิบแปดนิ้วกับยางแก้มที่มันสูงนิดนึงเนี่ย ค่อนข้าง happy ในการขับใช้งานนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบความสปอร์ตความตึงตังความอะไรพวกเนี้ย ล้อสิบเก้าอาจจะตอบโจทย์ได้มากกว่าเพราะนั้นนี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากความต่างรวมถึง น้ำหนักของตัวรถด้วยนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเป็นมอเตอร์เดี่ยว ตัวกลางเป็นมอเตอร์เดี่ยว และตัวสูงสุดเป็น twin motor นะครับ มอเตอร์หน้าหลังนะครับ ขนาดของแบตเตอรี่ก็มีผล เพราะนั้น feeling ความเป็นรถที่ใช้งานทั่วๆไป ตอบโจทย์ความสะดวกสบายเน้นนุ่มๆนะครับ ตัวเริ่มต้น สิบแปด น่าจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าชอบซิ่งซิ่ง สปอร์ตนะครับ รุ่นกลางหรือรุ่นท็อป น่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจ คนเท้าหนักแน่ๆ อ่ะอย่างที่สี่นะครับ ภายในมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ เบาะนั่งเรียกว่าเบาะนั่งเนี่ยมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างได้ feel สปอร์ตมากนะครับ ในเรื่องของตัวพนักพิงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนั่งก็มีความนั่งสบายนะครับ ปีกเบาะสูง นะครับ กระชับ เพราะนั้นเวลาการขับเนี่ยมันจะได้ ได้ feel สปอร์ตค่อนข้าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็ ขอติสักนิดนึงได้ไหมอ่าติสักนิดนึงก็คือตัว เบาะคนขับนะครับโอเคแหละแต่เบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยเขาไม่สามารถยกปลายตรงนี้ได้นะ เวลานั่งมันก็จะแบบเหยียดเหยียดยืดยืดมันจะไม่เมื่อยหน่อยเพราะว่าคนนั่งเนี่ยเขาชอบจะนั่งท่านี้กันอะไรกันนะครับเพราะนั้นจริงตรงปลายเบาะตรงนี้ครับ ถ้ายกขึ้นมาได้สักนิดนึงเนี่ยก็จะ นั่งได้สบายกว่านี้เยอะโดยเฉพาะเบาะโดยสารนะครับ จอคนขับไม่ไหร่นะที่ประทับใจเลยคือจอนะครับ จอกลางตรงนี้เนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ ที่สำคัญคือกล้องชัดมากนะครับ ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็สามารถเล่นลูกเล่นได้หลากหลายมุมมองนะครับเป็นมุมมองด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างนะครับ แล้วก็มีตัว option ที่เรียกว่าเป็นสไตล์ของ BYD เขาอะครับ ก็คือตัวจอที่สามารถหมุนได้แบบนี้ จอที่เรียกว่าหมุนได้แบบนี้ครับ ซึ่งมีข้อมูลมาว่าในจีนเนี่ยเขา เอาไว้เพื่อรองรับการ ใช้แอปพลิเคชัน เช่นพวก TikTok เนี่ยคือแบบโอ้สบายเลยนะครับ จอใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย อีกหนึ่งจุดนะครับที่บอกเลยว่าเหมาะสมมากและก็ดีงามมากสำหรับรถในยุคปัจจุบันนะครับ นี่ครับ ใต้จอ Infotainment ตรงกลางเนี่ยคือตัว Wireless Charger ครับ ซึ่งเขามีมาให้ สองตำแหน่งเลยนะครับ คือสามารถเอาโทรศัพท์วางคู่กันแบบนี้เลยนะครับ ก็ชาร์จแบตได้แบบสบายๆเลย สองเครื่องพร้อมๆกัน แจ๋วครับอ่าแล้วก็ที่ต้องรู้ไว้นะครับ นี่ฮะหลังคานะครับบนนี่ครับเต็มเต็มบานนะครับ เป็นกระจกนะครับ ไม่มีอะไรปิดนะครับ นอกจากเป็นเป็นเป็นเฟสทึบๆมานะครับ เพราะนั้นก็นะ เป็นอันรู้กัน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะ คือเรื่องของช่องแอร์นะครับ ตั้งแต่สัมผัสรถมาเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยครับรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ ช่องแอร์เนี่ยสามารถปรับสวิงซ้ายขวาได้เหมือนพัดลมนะครับ ส่ายหน้าหาเรานะครับ แต่ ไอการที่เขาสวิงซ้ายขวาเนี่ย ดี แต่ที่ไม่ดีเลยคือมันสวิงขึ้นลงไม่ได้นะครับอ่าเนี่ยครับเห็นไหมฮะช่องแอร์เขา fix มาครับไม่สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แต่ว่าข้างในเห็นไหมเขาสวิงช่องแอร์ได้ซ้ายขวาเนี่ย นี่ครับอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับซุปเปอร์คาร์นะครับต้องหาผ้าห่มเพราะว่าหนาวแน่นอนนะครับ BYD SEAL นะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยมีกำลังถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรขับเคลื่อนสี่ล้อ ศูนย์ถึงร้อยนะครับไม่ต้องไปหาตัวเลขครับดูท้ายรถก็ได้ครับนี่ฮะ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น สำหรับในส่วนที่หลายคนอยากรู้นะครับว่าเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเอาสรุปง่ายๆคือ ก็ตามตามเท้าครับถ้าแรงก็แรงถ้าเบาก็เบาตามสภาพการจราจรซึ่งโดยส่วนตัวที่เราขับกันมานะครับจากกรุงเทพนะครับมาถึงตรงนี้นะครับมีแวะสระบุรีบ้างมาถึงตรงนี้บ้างคร่าวๆนะครับอ๋อมีสลับรถด้วยนะครับคร่าวๆเนี่ยเราชาร์จมากับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึงที่นี่ณจุดนี้ครับแบตก็จะอยู่ราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นะครับก็นะฮะก็ ส่วนเรนจ์เนี่ยนะครับก็เรียกง่ายว่าขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่ในแต่ละรุ่นย่อยนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับว่าถูกใจรุ่นไหนจากทั้งหมดสามรุ่นย่อยของนี่ครับ BYD SEAL